ไม่ใช่ฝรั่งสวัสดีค่ะ อยู่กับวันนี้อยู่กับกิ๊กอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ครับผมได้มีความต่อ
นี่ก็มาเจอคนสวยเลยครับดีใจครับ
ไม่เมื่อคืนอยู่ด้วยกันจนดึกบอกว่าให้อยู่บ้านทำไมมาโผล่ที่เอ็มควอเทีย
หนีมาเที่ยวหนีมาเที่ยวครับ หนีมาเที่ยวก็มาเจอกันพอดีครับ
เห็นไหมเนี่ยชอบแอบนอกใจอย่างเงี้ยเราให้แฟนทำใจได้ยังไง
ครับ รอครับผมมีเรื่องมาบอกวันนี้ว่า ไงอ่ะ เมื่อคืนมันไอ้โทรศัพท์เฟซอะไรหมดอายุอ่ะผมกดไม่เป็นนะแล้วก็นี้ ไม่รู้รหัสเก่าอ่ะขอให้เพื่อนๆกลับมาใช้เฟซผมนะครับเฟซชื่อใหม่อ่ะเทพพิทักษ์นายเทพพิทักษ์ แอสละครับนะครับถ้าเจอผมนะครับผมก็เสียใจเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เสียดายเพื่อนทั้งหลายคน <laughs> กลับมาเขาบอกสแตมป์สแตมป์ไม่มีใครสแตมป์นะครับ ผมสแตมป์เองมั่วกดมั่ว ก็จะเจอเครื่องโทรศัพท์ใหม่อยู่ครับโทรศัพท์เครื่องนี้โหลดช้ามากเลยโห เมื่อคืนน่ะรู้สึกว่านอนไม่หลับเลยอะ ยังเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงครับ อย่าลืมติดตามครับผมจะ ขอให้กลับมาในเวอร์ชัน นายเทพพิทักษ์ แอสละครับ กดไม่เป็นนะ เมื่อวานน่ะ ขึ้นรหัสใหม่อ่ะโอ้โหได้เพื่อนที่คุยอยู่อ่ะ นะครับเอาตกลงตามนี้นะครับเดี๋ยวพบกับ คือเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้พบกับผมเหมือนกันครับเป็นตัวจริงเสียงจริงเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนชื่อเฟซเป็น นายเทพพิทักษ์ แอสละ รักทุกคนนะครับบ๊ายบายทำงานก่อนครับ
คุณนิก ผมว่าคุณหล่อตรงไหนอะ สาวมาจีบผมตั้งเยอะตั้งแยะ คุณสู้ผมไม่ได้หรอกรู้ป่ะ เสน่ห์มันคนละอย่างกันคุณนิก รู้ไว้ด้วยรู้ป่ะอ่ะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนครับ ดีใจมากเลย
สวัสดี
เป็นไงครับสบายดีไหมครับวันนี้
อยู่กับเพื่อน ก็แบบว่า อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะ
ดีใจมากครับวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ ครับ
ตอนนี้มีคนถามว่าพิทักษ์ มีแฟนหรือยังตั้งแต่ดังมาเนี่ย
ดังเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังรับสมัคร แม่บ้านอยู่หนึ่งคนครับ
เราก็ ตั้งแต่เรา ขับเอ้ยมีแม่บ้านแล้วหนึ่งคนใช่ไหมเรายังไม่มีเลยก็เป็นเพื่อนกับพิทักษ์มานานเราขับ10
อืม
ล้อด้วยกัน ก็แบบว่าใครสนใจก็ทักเข้ามาในเฟซนะ
ครับรออยู่นะรู้ปะอ่ะฮะ
อ่าฮะ มีแฟนหรือยังมีคนถามพิทักษ์
อืม แต่ก่อนมีตอนนี้ไม่มีครับนี่โสดครับ120%เลยครับ
ครับ เดี๋ยวผมนายเป็นไงเราขอดูดมดูผมนายก่อน ไปนอนหนุนหมามาปะเนี่ย
เมื่อคืนนอนใต้สะพานลอยครับ ครับ
ของเราเหม็นไหม
อืม หอมครับ
ยังไงก็ติดตามเรานะ
<laughs> ครับผม
เรื่องการดีใจแล้วจะดังแล้ว
ครับ
ติดตามได้ จาก หนังเรื่องอะไรนะ888เฮ้ยมาเล่นหนังแล้วนะ ติดตามผลงานพิทักษ์เป็นพระเอกด้วย888เร็วทะลุนรก
ครับ
นี่เราเล่นเป็นคนขับแต่เราก็เล่นเป็นนรก
<laughs> ก็ ติดตามชมด้วยนะครับ กำลังใจให้ด้วยนะครับ
รักนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาทีเนาะเรา วันนี้หยุดงานครับวันหนึ่งเนี่ย นั่งน่าเบื่อจังเลยเซ็ง ใจก็ไม่อยากหยุดหรอกแต่เบื่อ นี่เซ็งอ่ะ ทิ้งชีวิตแล้วก็ ไองาน หน้าที่การงานเราไม่เหนื่อยหรอก แต่เรา ไงอะ ท้อชีวิตจังเลยอะ เมื่อไหร่เนาะ จะมีคนมารัก <laughs> อุ้ยไม่เห็นหน้าเลย เมื่อไหร่เนาะจะมีคนมารักเราสักที บอกตรงเราเป็นคนที่ง่ายๆนะ กล้าขอเราก็กล้าให้อ่ะ <laughs> จริงนะ ก็ต้องสวยหรอก ขอให้ รักกันจริงไม่ทิ้งกันน่ะโอเคเลย วันนี้ก็ไป ไหลนะไป ซื้อนี่มา นี่ ยาสระผม แล้วก็ไข่ <laughs> มาม่า กิน ทุกวันกลัวอ้วน <laughs> กลัวแม่กลัวอ้วน ไม่กล้ากินเยอะเลยอ่ะ จริงๆช่วงนี้ไดเอทมากเลยอ่ะ กลัวอ้วนจริงอ่ะ ครับแล้วก็นี่ด้วย มียา ไว้ทาตอนกลางคืนเพราะว่า มันต้องมีครีมทากลางคืนวันนะมันทำให้เรา ไงล่ะ ไม่แก่มันจะไม่แก่ เรากลัวแก่นะ อายุปีนี้ก็32แล้ว แก่มากเลยอ่ะ กลัวแก่ อยากมีใครสักคนที่ คอยห่วงใยรักเราสักคนนะไม่ได้จะมีที่อ่ะ <laughs> เราว่าเราจะเข้าไปบวชแล้ว แต่ <laughs> เรากลัววัดอะ <laughs> จริงๆอ่ะเข้าวัดไม่ได้ <laughs> อยากบวชจริงนะจริงนะพูดถึงแล้วตะปงถึงชีวิตอ่ะ แต่กลัววัด <laughs> ยังไม่มีลูกมีเต้าเขาเลยอ่ะอายุก็ป่านนี้แหละ ขอใครสักคนนะ คอยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ เรารอเธอเรารอนะ มีอะไรก็ โทรมาก็ได้ อันนี้เรื่องจริงนะ <laughs> ไม่ได้แกล้งเลยนะ โอเคนะ เรารอคำตอบหน่อยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ <laughs> เฮ้ยแบงค์ไปไหนแล้วนี่ เลิกงานแล้วครับ ก็ ยังไงล่ะ พอพระไหม นี่จะส่งผมจะส่ง วันนี้ก็ เหนื่อยอ่ะ <laughs> ขับรถไปทั่วที่ทั่วแดนเลยวันนี้ ขับรถไปทั่วที่ทั่วแดนเลยหิวข้าวกลับมานะครับคิดถึงเพื่อนในเฟซจังเลยอ่ะ วันนี้ก็ คิดถึงทุกคนอ่ะ กลับมาก็ไป ซื้อข้าว <laughs> ผมรู้สึกว่าผมจะบ้าแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อครีมทาผิว ตัวยิ่งดำอยู่อยากขาวเขาอะ แล้วก็แป้งพร แล้วก็ สบู่เบนเน็ต บำรุงผิว เนียนใสสะอาดชอบผมชอบเนี่ย45 บาทเลยนะซื้อมาเนี่ย แล้วก็อะไรนะ โอ้ ขาดไม่ได้ก็คือ กานิเย่สีเหลือง ผมใช้ผมชอบใช้ผัวแก่ครับ <laughs> อายุมากแล้วด้วยอ่ะ คิดถึงทุกคนเลยครับ กลับมาก็ร้อนแดดก็ร้อนอ่ะ ขับรถ เหนื่อยอ่ะ ขี่รถ ไม่ไหวเลยอ่ะ <laughs> ขับแล้วมันก็หนุกดีอ่ะขี่รถไปเหนื่อยอ่ะ ไปทั่วทิศทั่วแดนเลยไปเนี่ยเราก็อย่างว่าเนาะคนเราต้องทำงานทำหากินอ่ะ ใช่ป่ะ ไม่ทำงานอ่ะ จะเอาตังค์ที่ไหนมาล่ะ ใช่ป่ะล่ะ <laughs> ก็สู้ต่อไปนะ ก็ อยากมีใครสักคนที่รัก สักคนจะมีหรือเปล่าเนาะ มันก็มีแหละ แต่ผมว่า มันไม่มีคนเอาผม มัน <laughs> ไม่มีใครเอาไอ้แบงค์หมดแล้ว มันไม่มีใครเอาผมนะครับแต่ก็เป็นไรหรอก ผมก็ แอบปลื้มก็พอแล้วผมก็ดีใจแล้วทุกวันนี้ขอให้ผมมีเงินเก็บเงินมีทองผมก็ สู้ต่อไป ผมก็เหมือนเขาเรียกอะไรไม่ใช่คุณแผนไอเรื่องเจ้าชู้ ไม่ได้ตั้งใจ มันเกิดมาเองทุกข่าวข้างไป พี่ต้องเห็นใจกันบ้างนะครับ แต่เรื่องความรัก รักจริงรักยิ่งจริงใจ ไม่ว่ากับสาวคนไหน ฉันให้เธอจนหมดตัว ให้แม่งหมดครับ <laughs> ทุกวันนี้แม่งไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ชีวิตเรา ยังไงอ่ะ สู้ต่อไป เดี๋ยวสักวันน่ะ เราจะเจอคนที่ดีๆงานชีวิตเราแล้วกัน แต่ยังไงก็เราก็แอบปลื้มอยู่นะ คนที่เราแอบปลื้มอ่ะ ระวังนะเตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูวีดาปีดูโกแล้วกัน เพราะเดินทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฝังใจ <laughs> ฉันขอเธอเก็บ จะเป็นเธอและฉันไว้ เพื่อสักวัน จะกลับมารักใครจริงสักที จะกลับไปเป็นคน ที่รัก เดียวใจเดียว เจอกันนะครับ <laughs> บายครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ <laughs> หนาวใครที่ร้อนไม่หนาวใครที่ร้อนนะครับโอ้ก็ มีวิธีคลายร้อนนะครับเล่นน้ำครับตอนนี้ผมกำลัง อยู่ที่สปา เปิดรีสอร์ทอยู่ครับสปาก็เลยนะสปาดักแด้รีสอร์ทแอนด์โกเดีย <laughs> พูดเล่นครับ อันนี้กำลังอาบน้ำแร่แช่น้ำนมครับอมน้ำ <laughs> พี่โคนครับ ก็สำหรับคนที่ มีความรักก็ขอให้รักกันนานนะครับผมก็อยากเล่นน้ำครับ <laughs> สนุกดีอะร้อนนะครับก็ <laughs> ผมก็เมื่อวานผมเหนื่อยงานครับผมน้อยใจด้วยอ่ะ ทำท่ากบที่กบ <laughs> ก็เมื่อวานน้อยใจ ทีนี้เขาคุยด้วยแล้วดีใจครับ แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ ใครนะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆเฟซที่เข้ามาครับผม ดีใจมากเลยครับ คบกันมาดีอยู่ ก็แล้วทำไม ในวันนี้เธอมาเปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่คนเก่า ที่เข้าใจ ก็ไม่รู้เธอคิดอย่างไร ทิ้งฉันให้เหงาใจ ปล่อยไว้ มีมาดูแล เพียงแค่คิดขึ้นมาก็ใจหาย <laughs> ก็คลายร้อนดีครับ มีความสุขมากเลยครับเหนื่อยจากการทำงานครับนี่ก็ดีแหละครับ ขอให้เพื่อนทุกคนในเฟซน่ารักก็นะบ๊ายบายครับวันนี้ครับ น้ำครับ